เหล็กน้ำพีหรือเรื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม กินกับกันมาแล้ว ครั้งนี้เราอาสาพาคุณผู้ชมมาเยือน อุตรดิตถ์ชื่อที่ได้ยินคราใดเป็นต้องนึกถึง เมืองลับแล ที่เล่าขานกันมาช้านานว่า เป็นเมืองที่ห้ามพูดเท็จเด็ดขาด หากพบคือต้องอพยพออกไปในทันที แหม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 เป็นกุศโลบายสอนลูกสอนหลานที่ดีจริงๆเชียว ใช่ว่าจะมีเพียงฝีไม้ลายมือในการสอนคนเท่านั้นนะ แต่ในเรื่องเสน่ห์ปลายจวัก คนอุตรดิตถ์เขาไม่เป็นสองรองใครจริงๆ กินกับกันวันนี้เราจึงขอเสนอ ร้านเสี่ยวเอ้อ ร้านนั่งสบายสไตล์โมเดิร์น ครบเครื่องเรื่องคาวและหวานที่สำคัญราคาสบายกระเป๋า อย่างนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว
เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมากันเป็นครอบครัว มีทุกรุ่นทุกวัยค่ะ ตกแต่งร้านก็แบบสบายๆ เราทำตรงนี้เราคิดว่าเรามีความสุข เราอยู่กับมันทุกวัน แล้วก็อยากให้คนที่มามีความสุขกับมันด้วยค่ะ ประเภทอาหารก็เป็นอาหารทั่วไปที่ครอบครัวทานกันทุกวันนะคะ แล้วก็มีอาหารที่เรามีประยุกต์ขึ้นมาใหม่บ้าง เป็นสูตรดั้งเดิมบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหาร ไทยจีนตามสั่งอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ปลาของ ซี พี ที่ร้านจะสั่งทุกวันค่ะ ปลาที่สดเวลามาทำอาหารนะคะ มันก็จะมีความหวานของเนื้อปลา ไม่ว่าทำอะไรก็อร่อย เนื้อเนื้อของมันจะอร่อยในตัวอยู่แล้วค่ะ ทอดเฉยๆก็ยังอร่อยเลย
ร้านเสี่ยวเอ้อเขาให้ความสำคัญมาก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 กับวัตถุดิบหลักที่ใช้อย่างปลาทับทิมและปลานิลต้องมาจากฟาร์มมาตรฐานของ ซี พี เพราะทั้งสดทั้งสะอาดทั้งปลอดภัย เพราะสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ปรุงเมนูไหนก็อร่อย ว่าแล้วเราขอย่องเข้าครัวไปดูเมนูที่เขาว่าเด็ดกันเลย เริ่มด้วยปลานิลยำสมุนไพรปลานิลคุณภาพเน้นๆสดใหม่ ทอดให้สุกกรอบ กินคู่กับยำสมุนไพร กลิ่นตะไคร้หอมชื่นใจ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วย สลัดผลไม้ที่หั่นมาเป็นชิ้นพอดีพอดีคำ เติมคุณค่าวิตามินซี ได้ใจสาวรักสุขภาพแน่นอน ต่อที่กระเพาะปลาผัดแห้ง กระเพาะปลาแท้ๆคั่วด้วยไฟแรงๆกับเครื่องสมุนไพร และน้ำซอสรสเด็ด บอกเลย จานนี้โดน อีกหนึ่งที่เด็ดต้องสั่งกันทุกโต๊ะ ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วเนื้อปลาขาว ใส นุ่ม ละลายในปาก ราดด้วยน้ำซีอิ๊วรสกลมกล่อม หอมเครื่องเทศจีนสูตรต้นตำรับ ยิ่งกินยิ่งฟิน เราท้าลอง ตบท้ายด้วยชีสเค้กคุกกี้ลาวา ของหวานโฮมเมดเนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม รสชีสเข้มข้น กินคู่กับสมูทตี้สตรอเบอรี่ เปรี้ยวอมหวาน เย็นฉ่ำสดชื่น กินแล้วอารมณ์ดีดี
ก็ฝากร้านอาหารเสี่ยวเอ้ออุตรดิตถ์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าจะขึ้นเหนือหรือลงใต้ผ่านอุตรดิตถ์ก็แวะมาทานได้นะคะ อาหารอร่อยราคาไม่แพงบรรยากาศสบายๆ ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
มาลองลิ้มชิมรสสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวคุณเองนะคะ จะได้รู้ว่าเราพูดจริง นี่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 สามารถสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ที่นี่เขาเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน มาเลย ความอร่อยรอคุณอยู่